ลูกเขยมังกรบทที่ 121 นายไม่พอใจ เมื่อเห็นหลิวโป๋มีท่าทีโมโหหลี่เสว่เหงื่อแตกขึ้นมาทันทีตนเองก็ไม่ได้พูดผิดนี่ถึงแม้ว่าภายในใจจะคิดแบบนี้แต่หลี่เสว่กลับไม่กล้าพูดออกไปเพราะหลิวโป๋ไม่เห็นแก่หน้าของสวีตงเหลียงเลยดังนั้นจึงไม่ต้องพูดถึงเธอ ด้วยเหตุนี้หลี่เสว่จึงรีบพูดอธิบายผู้จัดการหลิวฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น ผมไม่สนใจว่าคุณหมายความแบบนี้หรือเปล่า หลิวโป๋ผายมือขึ้นแล้วพูดตัดประโยคถึงอย่างไรตอนนี้บัญชีของคุณผู้ชายคนนี้ก็ได้ชำระแล้วถึงแม้ว่าจะมีปัญหาจริงๆฉันหลิวโป๋จะเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดคุณไม่ต้องเป็นกังวล หลี่เสว่เป็นใบ้พูดไม่ออกในทันทีหลิวโป๋พูดถึงขั้นนี้แล้วเธอจะพูดอะไรได้อีก หลี่เสว่บัญชีนี้สามีของฉันได้จ่ายแล้วเธอก็ควรที่จะทำตามคำสัญญาของเธอแล้วหรือเปล่าเสี่ยเมิ่งเหยามองดูหลี่เสว่แล้วพูดด้วยเสียงเรียบเฉย หน้าของหลี่เสว่แดงขึ้นมาในทันทีเธอจะต้องเรียกเฉินเฟิงว่าพ่อต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้จริงๆหรอแล้วเธอจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแต่คำพูดที่รุนแรงก็ได้พูดออกไปแล้วถ้าไม่เรียกคนอื่นจะยิ่งดูถูกเธอมากกว่าเดิม พ่อหลี่เสว่เม้มกัดฟันมองดูเฉินเฟิงแล้วร้องเรียก เฉินเฟิงคลายยิ้มไม่ได้ตอบอะไรสำหรับเขาแล้วการที่ให้หลี่เสว่เรียกว่าพ่อเพียงแค่เล่นสนุกแก้เบื่อก็เท่านั้นเขาไม่ได้คิดจะมีลูกบุญธรรมจริงๆ ตอนนี้พอใจแล้วหรือยัง หลี่เสว่หันหน้ากลับไปมองเสี่ยเมิ่งเหยาแล้วพูดขึ้น เสี่ยเมิ่งเหยาพูดอย่างเกียจคร้านพอใจแล้ว เสี่ยเมิ่งเหยาแกอย่าได้ใจเร็วไปหน่อยเลยอย่านึกว่าฉันไม่รู้เงิน1,800,000 หยวนของสามีแกเป็นเงินเก็บทั้งหมดของพวกแกสองคนวันนี้สามีของแกแกล้งทำเป็นรวยจนสะใจแล้วสิแต่เดี๋ยวกลับถึงบ้านพวกแกสองคนก็กินแกลบเถอะหลี่เสว่พูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกเพราะถึงยังไงเธอก็ไม่เชื่อว่าเฉินเฟิงจะเป็นคนรวยที่สามารถนำเงิน1 ล้านหยวนออกมาได้ในพริบตาเดียวอย่ามองว่าสีหน้าของเฉินเฟิงในตอนนี้ดูนิ่งเฉยทว่าไม่แน่ว่าในใจของเขาอาจจะกำลังกระอักเลือดแล้วก็ได้ เฮ้อเมิ่งเหยาพวกฉันต่างก็รู้ดีแกอยากจะแสดงให้พวกฉันเห็นว่าสามีของแกไม่ใช่ไอ้คนไร้ประโยชน์แต่แกก็ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ให้สามีแกควักเงินออกมาทีเดียว1,800,000 หยวนเพื่อมาเลี้ยงข้าวทุกคนแกไม่สงสารสามีหน่อยหรอ จริงด้วยแกไม่เข้าใจสามีของแกสักหน่อยเพราะถึงยังไงเขาก็เป็นแค่คนส่งอาหารเงิน1,800,000 หยวนเขาต้องทำงานลำบากเป็น10 ปีก็ยังหาไม่ได้แกนี้มันจริงๆเลยถลุงเงินเขาจนหมดกับข้าวแค่หนึ่งมื้อ ผู้หญิงอีกหลายคนที่มีสนิทกับหลี่เสว่ต่างก็พูดเหน็บแนมไปมา เสี่ยเมิ่งเหยาเกือบจะหลุดหัวเราะ ทำไมจนถึงเวลานี้คนพวกนี้ถึงยังรู้สึกว่าเฉินเฟิงเป็นแค่คนส่งอาหารคนส่งอาหารธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจะสามารถเอาเงิน1,800,000 หยวนออกมาในพริบตาเดียวเพื่อเลี้ยงข้าวคนได้ พวกเธอคิดมากไปแล้วที่ให้สามีของฉันเลี้ยงข้าวไม่ใช่เพื่อยืนยันอะไรให้พวกเธอเห็น และสามีของฉันก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นด้วย เสี่ยเมิ่งเหยาพูดด้วยสีหน้าจริงจัง เธอเองก็ขี้เกียจจะอธิบายอะไรให้คนพวกนี้ฟัง เพราะต่อให้เธอพูดอะไรออกไปคนพวกนี้ก็ไม่เชื่อเธอ สิ่งเดียวที่พวกเธอยินดีจะเชื่อก็คือ ชีวิตของตนเองนั้นแย่มากสามีของตนนั้นเป็นคนไร้ประโยชน์ ที่ถ้าสามีของแกไม่ใช่คนไร้ประโยชน์ แล้วแกจะไปเป็นกิ๊กของคนอื่นทำไม เวลานี้หลี่เสว่เบะปากด้วยความดูถูกคำพูดนี้ทำให้คนตกใจมาก กิ๊ก นี่มันเรื่องที่เกิดขึ้นตอนไหน เสี่ยเมิ่งเหยานิ่งค้างไปทันที ยังจะเสแสร้งอีก เสี่ยเมิ่งเหยาอย่าคิดว่าพวกฉันไม่รู้แกไปเป็นกิ๊กของคนอื่นจากนั้นก็ถูกตัวจริงจับได้แล้วตบหน้าแกหลายครั้งในกลางถนน หลี่เสว่หัวเราะอย่างเย็นเยือก ตอนแรกเธอไม่คิดจะพูดเรื่องนี้ออกมา แต่เสี่ยเมิ่งเหยากับเฉินเฟิงทำให้เธอขายหน้า แน่นอนว่าเธอก็ต้องเอาคืน หลี่เสว่เธอพูดเรื่อยเปื่อยอะไรของเธอ ฉันไปเป็นกิ๊กของคนอื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ เสี่ยเมิ่งเหยาหน้าเขียวขึ้นมาทันที และในที่สุดเธอก็เข้าใจว่าตอนที่เพิ่งเห็นพวกของหลี่เสว่ทำไมพวกเธอถึงใช้สายตาแบบนั้นมองมาที่ตนเอง ฉันพูดเรื่อยเปื่อย หลี่เสว่หัวเราะแล้วพูดขึ้น เสี่ยเมิ่งเหยาแกกล้าพูดไหมว่าตัวเองไม่เคยถูกตบกลางถนน เสี่ยเมิ่งเหยาพูดเสียงเรียบเฉย เธอถูกคนตบแต่มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องไปเป็นกิ๊กของคนอื่น เมื่อเห็นเสี่ยเมิ่งเหยาไม่ยอมพูดอะไร หลี่เสว่ก็ยิ่งได้ใจอดไม่ได้ที่จะพูดอย่างเย้ยหยัน เสี่ยเมิ่งเหยาเจียเมิงบอกทุกอย่างให้ฉันฟังแล้ว คิดไม่ถึงจริงๆว่าแกจะเป็นคนแบบนี้ เจียเมิง เสี่ยเมิ่งเหยาหันไปมองหวังเจียเมิงด้วยความตกใจ เวลานี้ถ้าเธอยังคิดไม่ได้อีกว่าหวังเจียเมิงเป็นคนสร้างเรื่องขึ้น เธอก็โง่เกินไปแล้ว เมื่อเห็นเสี่ยเมิ่งเหยามองดูตนเอง หวังเจียเมิงไม่เพียงแต่ไม่รู้สึกละลายและไม่รู้สึกผิด ในทางกลับกันเธอกลับพูดด้วยสีหน้าเย็นชา เมิ่งเหยาเรื่องที่แกถูกคนอื่นตบฉันเป็นคนพูดเองแต่ฉันไม่ได้บอกว่าแกไปเป็นกิ๊กของคนอื่น ความหมายของคำพูดนี้ก็คือเรื่องที่บอกว่าเป็นกิ๊กนั้นหลี่เสว่เป็นคนพูดเอง แกคิดว่าฉันเป็นเด็ก3 ขวบหรือไง เสียเมิ่งเหยากัดฟันกรอดเธอเห็นหวังเจียเมิงเป็นเพื่อน จึงเล่าความจริงทุกอย่างให้หวังเจียเมิงฟัง แต่คิดไม่ถึงว่าหวังเจียเมิงจะขายเพื่อนแบบนี้ อีกทั้งถ้าไม่มีหวังเจียเมิงเป็นตัวตั้งตัวตี คนอื่นก็ไม่มีวันคิดแบบนั้น เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แก หวังเจียเมิงเบะปากไม่สนใจความคิดของเสี่ยเมิ่งเหยาแม้แต่น้อย เสี่ยเมิ่งเหยาเรื่องหน้าไม่อายแบบนั้นแกก็ทำลงไปแล้ว ยังไม่ให้คนอื่นพูดอีก หลี่เสว่หัวเราะเย้ยหยันอันที่จริงเธอเองก็รู้คำพูดของหวังเจียเมิงมีหลายจุดที่น่าสงสัยแต่เธอไม่อยากไปสนใจข้อสงสัยพวกนั้น เธออยากจะเชื่อว่าเสี่ยเมิ่งเหยานอกใจ คุณหาว่าใครหน้าไม่อาย เวลานี้เฉินเฟิงพูดขึ้นเสียงเรียบตอนแรกเขาไม่คิดที่จะคิดเล็กคิดน้อยกับผู้หญิงพวกนี้ แต่หลี่เสว่ยิ่งอยู่ก็ยิ่งเกินไป ไม่เพียงแต่พูดด่าทอเสี่ยเมิ่งเหยา เวลานี้ถึงขั้นทำร้ายร่างกายคนแล้ว สบตากับสายตาเย็นชาของเฉินเฟิงหัวใจของหลี่เสว่สั่นเทาขึ้นมา มีความกลัวเล็กน้อยไอ้คนไร้ประโยชน์คนนี้ถึงไม่ถึงมีสายตาที่น่ากลัวแบบนี้ได้ ถึงแม้ว่าภายในใจของเธอจะรู้สึกกลัว แต่ต่อหน้าคนมากมายหลี่เสว่ยังคงไม่อ่อนข้อ ทำไม ฉันพูดผิดหรือไง ไอ้คนไร้ประโยชน์อย่างนายถูกภรรยาสวมเขา พิยะ มือของเฉินเฟิงตบลงไปตบลงตรงหน้าหลี่เสว่เต็มๆทำให้คำพูดท้ายประโยคของหลี่เสว่ถูกกลืนลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหันนี้ทำให้ทุกคนนิ่งค้างไอ้คนไร้ประโยชน์คนนี้ถึงขั้นกล้าลงไม้ลงมือทำร้ายคน ฉันจะสู้สุดตัว หลี่เสว่ที่ถูกตบนิ่งค้างไป3 วินาที จากนั้นก็กรีดร้องแล้วพุ่งตัวไปหาเฉินเฟิง เฉินเฟิงหัวเราะในลำคอจากนั้นเตะไปหนึ่งครั้งหลี่เสว่ก็ล้มลงพื้นสำหรับเขาแล้วไม่มีกฎข้อไหนที่ไม่ทำร้ายผู้หญิง ถึงแม้ว่าการเตะของเฉินเฟิงในครั้งนี้จะใช้แรงไม่ถึง1 ส่วน 100แต่ก็ทำให้เจ็บหนักหลี่เสว่เธอกุมท้องเอาไว้แล้วนอนอยู่บนพื้น นายยังเป็นผู้ชายอยู่ไหม แม้แต่ผู้หญิงก็ยังทำร้าย สวีตงเหลียงพูดด้วยสีหน้าไม่พอใจ จะทำร้ายมาสักตัวยังต้องดูเจ้าของ อีกอย่างหลี่เสว่เป็นพรีเซนเตอร์ของเขา เฉินเฟิงทำร้ายหลี่เสว่ต่อหน้าเขา แล้วจะให้เขาเอาหน้าไปไว้ที่ไหน นายไม่พอใจ เฉินเฟิงหันไปมองสวีตงเหลียงด้วยสายตาเย็นชา สวีตงเหลียงสำลักทันทีรู้สึกเสียวสันหลัง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ